ที่เลือกชุมชนบ้านเขาโหลงเนี่ยเนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนที่มีเครือข่ายดีนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งนายกนะคะ มีทั้งท่านปลัดทั้งท่านผู้ใหญ่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ทำงานร่วมกันนะคะ จึงเกิดเป็น เลือกศูนย์เรียนรู้พลังงานชีวิตชุมชนบ้านเขาโหลงเนี่ยเข้าร่วมคัดเลือกในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็ในนามตัวแทนสำนักงานนะคะ
เริ่มแรกก็คือมีการพบกับพลังงานจังหวัด แล้วก็มีการทำ MOU โดยให้ท่านนายกทำ MOU ทำงานร่วมกับพลังงานจังหวัด แล้วก็มีการลงพื้นที่ เพื่อสำรวจข้อมูลปริมาณการใช้พลังงานในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะด้านแก๊สด้านไฟฟ้าหรือด้านอะไรด้านที่ว่าด้านการใช้น้ำมันในตำบล เรามีภาคีเครือข่ายที่เก็บข้อมูลทั้งตำบลเลยตอนนั้น แล้วก็มีการลงพื้นที่เป็นพื้นที่ขยายผลในปีนั้น แล้วก็ มีคณะกรรมการมีการอบรมให้ความรู้ แล้วก็มีการส่งเสริมการใช้พลังงานด้านต่างๆ เกี่ยวกับการเผาถ่านเพื่อลดการใช้ไฟฟ้า การใช้แก๊สชีวภาพซึ่งน้ำผุดนะคะ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากพลังงานจังหวัดเยอะมากนะคะ คือมีการไปศึกษาดูงานของจังหวัดอื่นด้วย เพื่อนำเมื่อก่อนก็ทำข้อมูลจะทำแก๊สชีวภาพคือใช้ความในการทำแล้วก็ขยายไป 40-50 หลังคาเรือน เราก็ได้มีการวัดระยะทาง แล้วก็ทำ ไอ้นั้นโดยพลังงานเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เก็บข้อมูล
หรือหน่วยงานในท้องถิ่นมาช่วยดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ที่นี่ทำงานแบบใช้ภาคีเครือข่าย เราก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำสมาชิกอบต.ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย แล้วก็อสมอบต.รปสต.อะไรพวกนี้จะทำงานกันเป็นเครือข่าย คือหลายๆหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วม
การท่องเที่ยวก็คือกิจกรรมวันเดียวเที่ยวน้ำผุดนะคะ ก็ลักษณะก็คือเข้ามา มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เนี่ยจัดโปรแกรมวันเดียวนะคะ พาไปเดินป่า พาไปชมวิถีชีวิตธรรมชาติวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยนะคะ ในส่วนของพลังงานกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกันนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ว่า มีการเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่นะคะ ก็นอกจากจะดูในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะมีในส่วนของฐานเรียนรู้พลังงานต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาเชื่อมโยง สนับสนุน คือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่ว่าส่งเสริมด้านเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละครัวเรือนอยู่แล้วอะค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราก็จะส่งขายได้ลำบากก็เลยมีการรวมกลุ่ม ซึ่งก็สามารถ ต่อยอดแล้วก็ต่อรองราคาได้ แล้วก็ส่งขายให้กับข้างนอกได้ แล้วส่วนหนึ่งก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เราก็มีการสามารถทุกคนเอาผลิตภัณฑ์มาชูที่ จุดหนึ่งได้ว่าคือไม่ต้องไป จุดโน้นจุดนี้เราก็จะมีฐานให้ก็ไปเรียนรู้แต่ละฐานถ้าเคยมีผลิตภัณฑ์ก็สามารถวางขายในฐานของเขาได้